สวัสดีครับผมอ่า หน้าตาสดชื่นแจ่มใสดีนะฮะ หลังจากฉีด วัคซีนชิโนแวคเข้าร่างกาย อืม ก็ ของผมก็โชคดีไม่เป็นไรเลย รู้สึกว่า ปกติเช้ามานะ ก็ไม่มีอะไรแต่ว่ายังปวดปวดแขนอยู่นิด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 นึง ส่วนคนแพ้ก็อาจจะมีไข้ขึ้น อาเจียนผื่นขึ้นนะฮะ ปวดหัวตัวร้อน ตอนนี้ก็ผมก็มี เชื้อโควิดอยู่ในร่างกาย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นไวรัสที่เขาสกัดออกมาเป็นวัคซีนนะครับผม พูดง่ายเลยฉีดโควิดเข้าร่างกายแล้ว อืม
เอิงหรือมิดเดิล
แล้วก็ผมได้ตัวนี้มาใหม่ ก็โอเคนะ หายใจสะดวกขึ้น เหมือนหน้าหมูเลย เดี๋ยวให้ดูเป็นยังไงอะ <coughs> เหมือนเหมือนเหมือนหมูไหมเหมือนหมูอะ เออแค่หมูเนี่ยอืม ปกติเขาจะร้อยใช่ไหมแต่ผมไม่ต้องผมไม่ร้อยหรอกเกะกะ ผมก็ อันนี้ไปเลย ปิดไปเลย ขนาดนี้ ปิดปาก มันร้องอยู่ก็หายใจสะดวกขึ้นนะ โอเคอยู่ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะอุดไปไง อันนี้มีตัวช่วยอยู่ผมก็โอเคอยู่นะ เป็น น่าจะเป็นยางพาราแบบพลาสติกอ่อนดีนะฮะ ซื้อทีเดียวก็ใช้ได้ตลอด เนี่ย เนี่ย มันหายใจไง มันคอยจะติดจมูกไง แต่มีตัวนี้ลองค่อยช่วยหน่อยนะฮะ ใช้ได้ทุกรุ่น ของแมส โอเค ปลอดภัยดี แต่ไม่รู้ว่าที่สองที่สามเป็นไงนะ แต่ปวดแขนอยู่ แต่ผมว่าดูแล้วไม่เป็นไรแล้วล่ะปกติ เพราะร่างกายผมแบบ ดื้อไง ทั้งดื้อทั้งด้าน เชื้อโรคเชื้อโรคพวกเนี้ย โอเคอยู่ ป้องกันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ไม่เต็มร้อย เหลืออีกหนึ่งเข็มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์วันอีกหนึ่งเดือนมิถุนายนนะครับวันที่สิบเก้าก็จะฉีดอีกหนึ่งครั้ง แต่บางคนก็มีแบบว่า มาข่าวเมื่อวานก็ข่าวออกเหมือนกัน ผู้ใหญ่บ้านที่ไหนไม่รู้ดู แต่มันเกี่ยวโรคมีโรคประจำตัวเปล่าไม่รู้นะ พอฉีดปุ๊บปกติ เช้าลุกขึ้นมาเสียชีวิตเลย อืม มันจะเกี่ยวกับห้องหรือเปล่าเนาะ เสียชีวิตเลยนะครับ ก็ นายแพทย์เขาชันสูตรอยู่ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเขาจะเป็นเกิดจากสาเหตุอย่างนี้แหละประมาณนี้ ของไวรัสเพราะว่าไวรัสตัวนี้แรงมากนะครับผม มันจะเป็นน้ำขุ่นๆเหมือนน้ำข้าวอะ วัคซีนตัวเนี้ย วัคซีนไวรัสโควิดที่สกัดออกมาเป็นวัคซีนแล้วนะขุ่นๆนะ ฉีดเข้าไปดูผมแบบปวดทันทีเลย แต่บางคนอาจจะไม่แพ้ก็คือไม่ปวด แต่ผมจะปวดจะปวดแค่ทีแรกเท่านั้น แล้วแขนห้อยไปเลย ครึ่งวันครึ่งคืน เมื่อคืนนี้ อักเสบนิดนึง อักเสบคือขับรถมารับแฟนตากฝนไง ตากฝนก็มารับแฟน มันต้องขืนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม อืม ประมาณเนี้ย เลยปวด ตึง ก็โอเคครับ สำหรับตัวผมเองก็ฉีดวัคซีนไปก็คือปกติปลอดภัยดีเนาะแต่ยังเข็มที่สองไม่รู้จะเป็นยังไง แต่บางคนก็ ภูมิต้านทานต่ำก็จะมีผลข้างเคียงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เยอะประมาณนี้ อืม ก็อยากเชิญชวน ที่ ใครที่ยังไม่กล้าฉีดหรือยังไงก็ตัดสินใจแล้วมันเป็นสิทธิของเราแต่ว่าฉีดแล้วมันก็ หยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะช่วยๆกันนะหลายคน ถ้า ลดปัญหานี้ได้ก็ ประเทศชาติก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่คงอีกนานนานมากเลยแหละดูแล้วอะเพราะว่า ยังมีคน ไม่ฉีดอยู่ก็มีก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะอืมแต่ผมก็ปลอดภัยดี ร่าเริงแจ่มใส ตอนตอนเช้ากิ่วกิ้วตอนเย็นห้อยไม่ได้นะอืมโอเควันนี้ต่อเวรด้วยยันห้าทุ่ม โอเคครับก็มา อัปเดต คลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับวัคซีนชิโนแวค จากประเทศจีนที่ผมเข้าสู่ร่างกาย มีโควิดเรียบร้อยแล้วในร่างกายผม โอเคก็แต่ไม่การันตีว่าจะคุณรับเชื้ออีกว่าคุณจะถ้าคุณไม่ทำการรักษาคุณก็เสียชีวิตเหมือนเดิมนะฮะจะต้องแต่ว่ามันจะต้านอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ดีกว่าไม่ฉีดนะโชคดีดีกว่าไม่ฉีด เพราะว่าที่กลัวกันคือว่าฉีดแล้วเสียชีวิตอ่านะใช่มันก็อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นเนาะอืม มันก็มันแรงไง มันไม่เหมือนพวกวัคซีนปลูกฝีไวรัสตับอักเสบบีไม่ใช่นะคนละเรื่องเลยนะอันนี้อันนี้โคตรแรงเลยเหมือน ขุ่นๆเหมือนน้ำข้าวฉีดเข้าไปนะ ก็เป็นหนูทดลองของจีนไงอืมประมาณนี้จีนออกให้วัคซีนมาให้ไทยลองดูเป็นยังไง เป็นคือพูดง่ายๆเป็นวัคซีนตัวแรกๆยุคแรกๆก่อนที่จะเป็นมาพัฒนาเหมือนอเมริกาที่หลังคือเขาทำดีขึ้นดีขึ้น จะมีวัคซีนที่ดีกว่านี้ โอเคครับก็หนูทดลองผ่านไป ก็ ประสบการณ์ชีวิตเนาะอืมครั้งหนึ่งทุกอย่างจะอัพคลิปอัพคลิปลงเป็น เป็นประสบการณ์โดยตรงผมเองเก็บไว้เป็นความทรงจำก็ผ่านมาได้ด้วยดีด้วยดีนะครับผมโอเคครับ ส่วน เอฟ ซี ใครที่เป็นห่วงหรือว่าไม่เป็นห่วง ก็ปลอดภัยดี อืมแต่ยังไม่รู้ว่า ห้าวันสิบวันนี้ต่อไปจะเป็นยังไงแต่ว่าผมปกติมากเลยตอนนี้ไม่มีอะไรปกติ โอเคครับสวัสดีครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี หรือไม่ขอบคุณ เอฟ ซี